โย ว่าไงวัยรุ่น D-MAX สองพันห้า ปี สองพันสิบเอ็ด ไฟข้าวหลามนะงวดผ่อน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา เบิ้ลตัดสับระเบิดชมวัยรุ่นโอ้โหเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนเริ่มเริ่มดูห้องเครื่องก่อนทีเด็ดโอ้โห นะจัดหนักจัดเต็มครับนะห้องคงห้องเครื่องนะโอ้โหเขาเรียกนะหอยโคตรใหญ่เลย <laughs> หอยโคตรใหญ่เลย นะ นะล่อเทพเทพนะลอลอเบิ้ลตัดฟรีดาวฟรีจองผ่อน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาเบาะแต่งหนึ่งคู่ครับพี่น้อง นะโอ้โห เทอร์โบโคตรสุดคันนี้ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองนะส่งฟรีทั่วไทยแต่งเต็มระบบงวด เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญานะเหนืออีสานกลางใต้พี่น้องบ่ต้องมาบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน จบศูนย์บาทงวดผ่อน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญากับ D-MAX ไฟข้าวหลามเบิ้ลตัดสับระเบิด เทอร์โบใหญ่ท่อออกข้างอินเตอร์อยู่ข้างหลัง <laughs> พิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแก้วด้านล่างเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องวัยรุ่นสุดบองามบอแก้วไว้แค่ไอ้เสมนะครับพี่น้องวัยรุ่น แก้ว